สวัสดีค่ะครูไออสังหามาแล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มา <laughs> ห้องเรียนธรรมชาตินะทุกคนนะสวัสดีค่ะมาค่ะช่วงบ่ายๆแบบนี้นะคะก็เป็นสาระความรู้วันนี้เป็นเรื่องของโรงแรมวันนี้ถ้าใครจะลงทุนโรงแรมนะคะบอกเลยว่านี่คือปัจจัยที่ทำให้ลงทุนสำเร็จในกรณีที่ว่าเป็นช่วงภาวะปกติแล้วนะเออนะพอโควิดซาปุ๊บเนี่ยโรงแรมนะก็น่าจะได้รับอะไรเป็นที่เขาเรียกว่าน่าจะได้รับความนิยมมากๆนะไม่ว่าเฉพาะคนต่างชาติหรือว่าจะเป็นคนไทยนะคะที่เมื่อไหร่ก็ตามที่พอเปิดประเทศเนี่ยทุกคนก็อยากจะท่องเที่ยวเนาะวันนี้นะคะสวัสดีทุกคนนะคะมาค่ะวันนี้เป็นเขาเรียกว่าสิบปัจจัยที่จะทำให้นะใครก็ตามที่ลงทุนโรงแรมในช่วงนี้คุณจะเขาเรียกว่านะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ทำกำไรตั้งแต่ซื้อเมื่อไหร่ก็ตามถ้าลงทุนช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ดีที่สุดเลยนะคะเพราะว่าทำกำไรตั้งแต่ซื้อแล้วก็ปัจจัยในเรื่องของเขาเรียกว่าทำเลที่ตั้งนะบอกเลยว่ามันดีสุดๆเพราะฉะนั้นวันนี้นะไลฟ์นี้เป็นพรีเมียมไลฟ์ที่ใครก็ตามถ้าลงทุนในโรงแรมนะคุณต้องรู้สิ่งนี้ค่ะโอเคไหมคะวันนี้นะคะถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้อย่าเพิ่งไปลงทุนค่ะ <laughs> ควยบอกคุณเลยนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะวันนี้เป็นในเรื่องของอสังหาอยากจะบอกทุกคนว่าเรื่องของการลงทุนโรงแรมนั้นนะคะถ้าเรารู้วิธีและรู้ว่าช่วงเวลาในการที่จะลงทุนนั้นเป็นช่วงไหนนะคะบอกเลยว่ายังไงก็แล้วแต่มันก็กำไรนะ <laughs> กำไรตั้งแต่ซื้อสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะวันนี้เป็นห้องเรียนธรรมชาตินะ <laughs> ก็โอ้โหนะหลายๆวันก็บอกเลยว่านะอากาศก็บางครั้งไม่เอื้ออำนวยนะคะและวันนี้ท่านใดที่เดินทางไปนอกบ้านก็ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าเป็นห่วงเป็นใยนะคะวันนี้นะใครที่นะรู้สึกว่าวันนี้นะมีโครงการดีๆเดี๋ยวควรมาแบ่งปันนะคะท่านใดที่ยังไม่เขาเรียกว่ายังเอ่อยังหาที่นะฉีดวัคซีนไม่ได้นะตอนนี้โครงการใครมีแอปกระเป๋าตังค์นะคะใครที่มีแอปกระเป๋าตังค์แล้วก็เซเว่นเซเว่นอะไรพวกนี้นะคะช่วงนี้ก็เปิดลงทะเบียนนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ฉีดวัคซีนเพราะฉะนั้นวันนี้นะบอกเลย <laughs> ไลน์นี้คุณจะได้ประโยชน์อะไรหลายๆอย่างนะคะในเรื่องของเอ่อการฉีดวัคซีนด้วยนะเพิ่งเริ่มโครงการวันนี้นี่เองนะเขาเรียกว่าไทยไทยร่วมใจนะถ้าจำไม่ผิดนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นติดตามนะคะท่านใดที่ยังไม่ลงทะเบียนนะฉีดวัคซีนกันก็อยากจะบอกทุกคนว่านะคะหลายคนกลัวเข้าใจแหละแต่บางครั้งนะคะเราอย่าเพิ่งกลัวไปก่อนนะคะทุกคนมันเป็นการดีถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ป้องกันตัวเองนะคะป้องกันตัวเองและทำให้ หลายๆคนนะคะได้ปลอดภัยถ้าเมื่อไรก็ตามที่ประเทศเรานะทุกคนได้มีวัคซีนแล้วก็ฉีดกันเรียบร้อยนั่นหมายความว่าอะไรมันจะทำให้นะคะเปิดประเทศได้เร็วขึ้นและจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยกลับมาฟื้นฟูนะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนอันนี้เรื่องจริงนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านใดที่นะคะยังไม่ฉีดวัคซีนนะคะก็ไปลงทะเบียนได้นะคะทุกคนเดี๋ยวค่อยมาแบ่งปันนะคะรอสักแป๊บหนึ่งนะขออนุญาตแชร์และนี่กันออกไปก่อนนะคะสวัสดีทุกคนด้วยนะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะวันนี้ใครย้อนหลังก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาย้อนหลังด้วยนะคะบอกเลยนะคะวันนี้ในเรื่องของโรงแรมนะมาแบ่งปันกันว่าคนที่เขาลงทุนนะคะสำเร็จเนี่ยกวยได้ก็ได้คุยกับ ผู้บริหารนะหลายๆท่านที่เขาลงทุนโรงแรมสำเร็จนะเลยนำสิ่งนี้มาแบ่งปันทุกคนนะคะเพราะว่านี่เป็นเรื่องที่ดีทีเดียวนะคะวันนี้ใครบ้างนะคะที่สนใจในเรื่องของการลงทุนโรงแรมนะคะซึ่งโรงแรมนะเป็นโรงแรมขนาดเล็ก ไม่ต้องเป็นขนาดใหญ่ค่ะทุกคนวันนี้โรงแรมที่ขายดีที่สุดณเวลานี้เป็นโรงแรมที่มีขนาดเล็กนะ ประมาณไม่ถึงร้อยห้องอะไรแบบนี้นะคะซึ่งบอกเลยว่า อยู่ในความพิจารณาของนักลงทุนทุกท่านนะคะเพราะว่าใช้ทุนไม่เยอะนะคะใช้ทุนไม่เยอะบอกเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านใดที่นะคะสนใจในเรื่องของการลงทุนโรงแรมบอกเลยนะคะมาค่ะวันนี้เรื่องของความสำเร็จในเรื่องโรงแรมนั้นนะคะ อ่ะสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะมาค่ะวันนี้เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะวันนี้มีโครงการดีๆของอ่า เดี๋ยวใครดูก่อนนะคะวันนี้มีโครงการดีๆนะที่จะมาแบ่งปันในเรื่องของการฉีดวัคซีนทุกคน อยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้ แหล่งที่เริ่มฉีดเอ่อลงทะเบียนนะไทยร่วมใจนะแบ่งปันก่อนเลยไทยร่วมใจ ซึ่งเปิดรับนะไม่ว่าเป็นในช่องทางของแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะหรือว่าเป็นร้านสะดวกซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น หรืออ่า Family Mart หรือว่า Top Supermarket หรือ Big C นะคะเห็นไหมคะ โครงการนี้เริ่มวันนี้นะคะทุกคนเริ่มวันนี้นะลงทะเบียนตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปและวันถัดๆไปก็จะเป็น แปดโมงครึ่งจนถึง หกโมงเย็นอะไรแบบนี้เป็นต้นติดตามนะคะนี่คือเป็นผลประโยชน์นะที่เราจะได้รับวัคซีนนะคะถ้าท่านใดที่ยังลงทะเบียนหมอพร้อมและหมอยังไม่พร้อมนะครูบอกคุณเลยนะแอปนี้ช่วยได้นะไทยร่วมใจนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ บอกเลยว่านะคะ เราควรที่จะนะลองพิจารณาดูนะคะ <laughs> หลายๆคนนะคะก็กลัวอย่าเพิ่งกลัวไปนะคะจริงๆแล้วมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดโอเคไหมคะทุกคน <laughs> นะถ้าเมื่อไรก็ตามที่วันนี้เราเตรียมที่จะเปิดประเทศกันแล้วนะถ้าทุกคนได้ฉีดวัคซีนหมดแล้วเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างมันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะโดยเฉพาะในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะโอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกทุกคนว่า เตรียมตัวฉีดวัคซีน เตรียมตัวให้พร้อมนะคะในการฉีดวัคซีน เพราะว่าที่บ้านนะที่บางควายนั้นมีน้องนะสองท่านซึ่งเขาไปฉีดมาแล้วก็ไม่มีผลนะ คือฉีดอะไรคะซีโนแวคนะคะ โอเคไหมคะ เราเลือกวัคซีนไม่ได้นะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ภาวนาว่าให้เรานั้นนะมีสุขภาพแข็งแรงเพื่อจะต้านทานในส่วนวัคซีนที่จะไปฉีดนั้นได้ โอเคไหมคะ แล้วเราจะรอดปลอดภัยคิดแบบนี้เลยค่ะทุกคน <laughs> โอเคไหมคะนะ โอเคมาเริ่มกันนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็เป็นในเรื่องของโรงแรม วันนี้ใครจะลงทุนโรงแรมมาฟังทางนี้ เดี๋ยวจะบอกทุกคนว่า วันนี้ปัจจัย สิบ ปัจจัยนี้นะควายได้คุยกับผู้บริหารนะคะ โรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นโรงแรมขนาดเล็ก แล้วท่านก็แบ่งปัน ว่าวันนี้ถ้าจะคิดจะลงทุนโรงแรมเนี่ย ให้ประสบผลสำเร็จต้องมีถึงนี่ถึง สิบ ปัจจัย สิบ ปัจจัยเหล่านี้มันช่วยได้ ถ้าวันนี้ใครที่มองหาและนะเล็งเห็นโอกาสว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิด อสังหาขาลง ราคา ลงแบบสุดๆและสามารถทำกำไรได้ตั้งแต่ซื้อแล้วแล้วก็อย่าพลาดไลฟ์นี้เลยนะคะอยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้ เมื่อไรก็ตามที่เราเล็งเห็นโอกาส แต่อยากจะให้นะมีข้อมูลในการตัดสินใจว่าวันนี้เราจะลงทุนโรงแรมนั้น โรงแรมมีหลายขนาดนะคะ ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ ก็ตั้งแต่ไม่ถึงร้อยห้องนะคะ ขนาดเล็กเนี่ยไม่ถึงร้อยห้องคุณก็สามารถนะมีโรงแรมเป็นเจ้าของโรงแรมได้แล้ว และ โรงแรมขนาดเล็กช่วงนี้เป็นโรงแรมที่น่าลงทุนที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยโรงแรมขนาดเล็กเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ <laughs> ไม่ว่าพัทยาเชียงใหม่ภูเก็ตนะคะ หรือว่า ในโซนของสุราษฎร์อะไรแบบนี้นะ เมืองท่องเที่ยวนะ เกาะสมุยสมุยอะไรแบบนี้เป็นต้น เนี่ยช่วงนี้บอกเลยว่าเป็นช่วงที่นะนักลงทุนเนี่ยยังคงลงทุนอยู่ แต่ก็คือเป็นลงทุนแบบเงียบๆนั่นเองนะคะ โอเคไหมคะ มาดูกันค่ะ ปัจจัยในเรื่องของการลงทุนโรงแรม ทำยังไงให้มันลงทุนได้สำเร็จ อันแรกสุดเลย อันนี้เราพูดถึงในกรณีที่เป็นเคสปกติแล้วนะ คือไม่มีโควิดแล้ว โควิดซาไปเรียบร้อยแล้ว อันแรกเป็นในเรื่องของ จำนวนนักท่องเที่ยวอย่าลืมนะคะ เมืองไทยเราเป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นเป็นพูดง่ายๆว่าทั่วโลกเนี่ย พอพูดถึงเมืองไทยเป็นเมืองที่คือใครก็อยากมาบ้านเราอะเพราะมันมีจังหวัดต่างๆและมีเกาะแก่งสวยงามมีวัฒนธรรมประเพณีต่างๆที่ นะคะซึ่ง ต่างประเทศเขา ต้องการที่จะเห็นสิ่งนี้เพราะบ้านเขาไม่มีนั่นเองและเป็นอะไรที่แปลกมากๆและอีกอย่างหนึ่งคือวัฒนธรรมไทยของเรานั้นคนไทยนะคะซึ่งเป็นคนที่มีน้ำใจคือยิ้มสยามไปไหนก็ต้อนรับอะไรแบบนี้เก็ตไหมคะเพราะฉะนั้นอันแรกสุดจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่คือในกรณีที่เป็นปกติแล้วนะคะหลังโควิดซาเมื่อไหร่นักท่องเที่ยวบอกเลยว่าโอ้โหล้นแน่นอนมันล้นแน่นอนถ้าเขาเข้าประเทศเราได้โอเคไหมคะอันที่สอง ปัจจัยนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนั่นเป็นเรื่องของเขาเรียกนักท่องเที่ยวที่มาคนเดียว นักท่องเที่ยวที่มาคนเดียวนะก็คือเขาเรียกว่าเป็น backpack นั่นแหละไม่อาศัยไม่ง้อไม่ง้ออะไรไม่ง้อทัวร์ไม่มากับทัวร์แต่มาคนเดียวเดี๋ยวนี้มีเยอะขึ้นนะคะบอกเลยนะคะก่อนหน้านั้นที่เป็นในเวลาช่วงปกติปกติเนี่ย มีเยอะมากๆนะคะนักท่องเที่ยวประเภทนี้คือเข้าประเทศมาคนเดียวต้องการท่องเที่ยวคนเดียวเนี่ยเยอะทีเดียวไม่ง้อทัวร์โอเคไหมคะนั่นคืออันที่สองนะปัจจัยที่สองที่จะทำให้มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นส่วนอันที่สามเป็นในเรื่องของ ปัจจัยปัจจัยอะไรทำเลที่ตั้งค่ะ ถ้าวันนี้คุณอยากจะแบบลงทุนโรงแรมเล็กๆสักที่หนึ่ง คุณจะต้องดูว่าพื้นที่ตรงนั้นนะมันเป็นพื้นที่หรือเป็นเมืองเก่าหรือว่าเป็นอะไรที่มีเสน่ห์สำหรับนักท่องเที่ยวมากน้อยแค่ไหน ยกตัวอย่างให้เห็นภาพเช่นเมืองอยุธยาจังหวัดอยุธยาเห็นไหมคะมันจะมีเมืองเก่าประวัติศาสตร์เก่าแก่โบราณนะ หลังสงครามโลกเก็ตไหมคะ จะทำให้นะทำเลที่ตั้งตรงนั้นนะมันทำให้เกิดความสำเร็จในการที่เราจะทำธุรกิจโรงแรมนั่นเองนั่นคือ ปัจจัยที่สาม ปัจจัยที่สี่ปัจจัยที่สี่ก็ยังคงเป็นเรื่องของทำเลที่ตั้ง เรื่องของทำเลที่ตั้งนั้นเวลานะเราสมมุตินะ ปัจจัยอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญสมมติเป็นทำเลที่ตั้งที่อยู่ริมนะรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถเดินทางนะเชื่อมต่อไปยังจุดต่างๆได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเห็นนะคะเมืองไทยจะมีโรงแรมนะทุกรถไฟฟ้าเนี่ย บี ที เอส เนี่ยโรงแรมนะเดินไปอีกนิดนึงสถานีนึงก็มีโรงแรมเต็มเลยเก็ตไหมคะสังเกตนะคะว่าเป็นแบบนั้นจริงๆและมันจะทำให้นะคะ ทำให้เวลาลงทุนโรงแรมนั้นทำไมถึงสำเร็จเพราะว่านักท่องเที่ยวนั้นเดินทางเป็นจุดต่อเชื่อม ไปยังจุดต่างๆได้อย่างสะดวกสบายนั่นเองเขาจะตัดสินใจในการที่จะเลือกพักโรงแรมแบบนี้นะคะโอเคไหมคะและอันที่ห้า อันที่ห้านี้อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าวันนี้คิดจะลงทุนโรงแรม ไม่เลือก ที่จะไปลงทุนโรงแรมย่านชานเมืองค่ะ เพราะ มันเป็นอะไรที่ลูกค้าเนี่ยเลือกน้อยมากเพราะว่าการเดินทางนะคะเข้าออกมันก็ไม่สะดวกแล้วและห่างไกลจากตัวเมืองอย่าลืมนะคะนักท่องเที่ยวเนี่ยหรือว่าเป็นคนไทยเองก็จริงเวลาพักโรงแรมนะคะเราเน้นใกล้ๆแล้วเดินทางสะดวกไปไหนไปไหนบ้างไปห้างสรรพสินค้าไปแหล่งช้อปปิ้งหรือไปตามสถานที่แบบที่แบบเขาเรียกว่าเป็น อ่าที่ที่เอ่อ มีทำเลใกล้ๆกับโรงแรมอย่างนี้เป็นต้นนะคือใช้เวลาการเดินทางเนี่ยน้อยและ ไม่ชอบเดินทางไกลๆ เก็ตไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นย่านชานเมืองเนี่ย คุณจะสร้างโรงแรมเนี่ยลูกค้ากลุ่มลูกค้าเนี่ยเข้าถึงได้น้อยมากเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นไม่ควรนะคะที่จะไปลงทุนนะคะธุรกิจโรงแรมแล้วก็สร้างโรงแรมไว้ที่ย่านชานเมืองโอเคไหมคะนั่นคือข้อที่ห้านะคะ ต่อไปข้อที่หก ข้อที่หกนี้ถือว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะ ถ้าวันนี้อยากประสบความสำเร็จในเรื่องของการลงทุนโรงแรมนั่นคือต้องเป็นเมืองท่องเที่ยวค่ะ อย่างเช่นกรุงเทพ พัทยา ภูเก็ต หัวหิน ชะอำ เชียงใหม่ สุราษฎร์ธานีนะ เห็นไหมคะ เกาะสมุย อะไรอย่างนี้เป็นต้น มันต้องเป็นเมืองที่ได้รับความนิยมจากลูกค้า หรือเป็นเมืองเก่าเช่นอยุธยาอะไรแบบนี้ เนี่ยลงทุนโรงแรมมันถึงจะสำเร็จ เพราะถ้าเป็นจังหวัดนะคะที่ไม่ได้รับความนิยม ถึงต่อให้แม้จะมีนะที่ท่องเที่ยวสวยจริง แต่นักท่องเที่ยวคือมันไม่ได้อยู่ในหัว นึกออกป่ะคะ เพราะเวลานะเขามาเดินทางมาเมืองไทยเนี่ยเขาจะ search หาตามอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตนะ ตามเว็บไซต์ แล้วก็มาตาม guidebook เนาะ เป็นหนังสือที่แบบ แนะนำแนวทางให้เขาว่าเนี่ยที่นี่เป็นที่ที่สวยงามที่จะสมควรที่จะเข้ามาเที่ยว get ไหมคะทุกคน เพราะฉะนั้นนะอันที่หกเป็นเรื่องของนะ อยากจะลงทุนโรงแรมเนี่ยจะต้องลงทุนเป็นเมืองท่องเที่ยว หรือเป็นเมืองเก่าเป็นเมืองโบราณอะไรแบบนี้เป็นต้น จะทำให้ได้รับความน่าสนใจหรือนิยมนะคะ ท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยว ถึงแม้คนไทยเองก็จริงนะคะ จะเป็นแบบนี้สังเกตนะคะว่าหลายๆจังหวัดหลายๆจังหวัดนะ ที่เขาประสบความสำเร็จด้านการท่องเที่ยวนั้นมีจังหวัดไหนกันบ้าง อันนี้ทุกคนรู้ดี โอเคไหมคะ เพราะถ้าวันนี้จะลงทุนโรงแรมแล้วแล้วก็คุณต้องดูค่ะว่าทำเลที่ตั้งที่จะต้องเป็นเมืองท่องเที่ยวนั้นโคตรสำคัญ เพราะถ้าเป็นจังหวัดที่ลูกค้าไม่เคยอยู่ในหัวเลย หรือไม่อยู่ในไกด์บุ๊กนะที่เขาจะแนะนำกันมา หรือปากต่อปากบอกกันมาอะไรแบบนี้ ไม่ประสบความสำเร็จในการทำโรงแรมอย่างแน่นอนนะ ทำธุรกิจโรงแรมไม่สำเร็จอย่างแน่นอน โอเคไหมคะ ต่อไปอันที่เจ็ด อันที่เจ็ดเนี่ยเป็นเรื่องของวันนี้โรงแรมนะ ที่เราจะลงทุนนั้น อย่าลืมนะคะ ลูกค้าบางคนเขาต้องการ ไม่ได้แบบ เดี๋ยวนี้คือไม่ได้ไม่ได้แบบโอ้จองมาแบบว่าฉันจะต้องพักทุกวันอะไรแบบนี้ มันจะมีลูกค้าประเภทหนึ่งก็คือว่านิยมนะคะพักเช่าโรงแรมเป็นรายคืน เก็ตไหมคะ เราสามารถนะแปลงจากโรงแรมเนี่ยทำเป็นอพาร์ตเขาเรียกว่าเป็นอพาร์ตเมนต์ ย่อมๆนะให้ลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยคือสามารถรับรองรองรับลูกค้าได้ทุกทุกแบบอะ อย่างนี้ถึงจะประสบความสำเร็จ อย่ายึดว่าเฮ้ยฉันเป็นโรงแรมนะอันดับแบบโอ้ต้นๆแล้ว ไม่บริการทุกรูปแบบไม่ได้บริการทุกระดับอะไรแบบนี้ อย่าเป็นเช่นนั้นค่ะ เพราะอย่าลืมนะคะ ลูกค้าเรามีหลายระดับต้องรองรับลูกค้าได้และรับก็เรียกว่ารับกับ ความต้องการของลูกค้าได้ ให้สิ่งที่เรามีนั้นเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับนักท่องเที่ยวของเรานั่นเอง มีทุกทางเลือกให้ลูกค้าเลือกค่ะ และเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ โอเคไหมคะ นี่คือสำคัญนะคะ โรงแรมต้องเป็นสามารถทำเป็นคล้ายๆอพาร์ตเมนต์นะ เช่ารายคืนอะไรแบบนี้ให้ลูกค้าได้ด้วยนะ อันเนี้ยถึงจะประสบความสำเร็จ คือรับลูกค้าได้ทุกรูปแบบว่างั้น โอเคไหมคะ ต่อไปอันที่แปด อันที่แปดเนี้ยปัจจัยนี้เป็นในเรื่องของการขายนะ โรงแรมขายขายเอ่อ ขายโรงแรม ผ่านเว็บไซต์นั่นเอง จะได้รับความนิยม เพราะว่าจากทั่วโลกนะคะ ส่วนมากลูกค้านักท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยเขานิยมจองโรงแรมผ่านเว็บไซต์กัน ยกตัวอย่างเช่น Agoda ครูเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เวลาไปพักโรงแรมเนี่ยถึงแม้อยู่กรุงเทพก็จริง เวลาจองผ่านเว็บไซต์ Agoda หรือเว็บอะไรก็แล้วแต่ที่มีอยู่ณเวลานี้ อยากจะบอกว่ามันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าได้รับนะส่วนลดอะไรต่างๆเยอะมากมายนะคะ มากกว่าการที่ walk in เข้าไปจองโรงแรมนะคะ ราคาจะคนละเรื่อง เพราะฉะนั้นวันนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเขาก็ไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าเมื่อไหร่ที่ถ้าไม่จองโรงแรมมาแล้วมาเมืองไทยจะมา walk in แบบนี้ ซึ่งมันเป็นการที่เขาจะเซฟในส่วนนั้นเพื่อนำเงินส่วนนั้นเนี่ยไปท่องเที่ยวในเมืองไทยนะ อาจจะไปกินใช้จ่ายหรือไปช้อปปิ้ง มันก็เป็นจำนวนเงินที่มากอยู่พอสมควรนะคะ ถ้าเขามาพักเมืองไทยหลายๆวันนั่นเอง โอเคไหมคะ และอันที่เก้า อันที่เก้าเนี่ยเป็นเรื่องของวันนี้ เมื่อไรก็ตามถ้าโรงแรมนะที่เราจะลงทุนนะ โรงแรมตัวโรงแรมเองเนี่ย จะต้องออกแบบออกแบบดีไซน์โรงแรมให้นะคะให้เกิดความประทับใจต่อลูกค้า ให้เกิดความชอบในสไตล์ที่เวลาเขามาพักผ่อนแล้วมันรู้สึกรีแลกซ์และเป็นอะไรที่แตกต่าง หรือวัฒนธรรมต่างๆ หรือเป็นเขาเรียกอะไรสถาปัตยกรรมของโรงแรมนั้นๆ ต้องแตกต่างและทำให้เกิดเป็นเขาเรียกว่า first impression เนาะแบบเฮ้ยประทับใจเขาเข้าไปตั้งแต่แรกเข้าไปเลยอะครั้งต่อไปฉันจะต้องมาที่นี่อีกต้องทำให้ได้แบบนี้นะคะ นี่คือมันจะทำให้ประสบความสำเร็จในการลงทุนธุรกิจโรงแรม และข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าการบริการนะบริการที่ดีเกินคาด นั่นหมายความว่ามันเป็นบริการเสริมบริการพ่วงที่บางโรงแรมบางครั้งไม่มี หรือบางโรงแรมอาจจะแบบเก็บค่าบริการแต่ของเรานะคะเขาเรียกว่ายกตัวอย่างให้เห็นภาพเช่น บริการซักเสื้อผ้าให้ฟรี แต่นะคะที่ครูเคยไปพักเนี่ยถึงแม้ในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดก็แล้วแต่ไม่มีซักให้ฟรีนะคะ ก็คิดเป็นรายตัวรายชิ้นไปอะไรแบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกทุกคนว่านี่คือนะคะ อันสุดท้ายก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นการบริการพ่วงที่ดีเกินคาด แล้วลูกค้าแบบเกิดความประทับใจว่าเฮ้ยฉันยังมีเงินตรงนี้เหลือพอที่จะไปจับจ่ายใช้สอยทำอย่างอื่น หรือว่าช้อปปิ้งอย่างอื่นได้อีก เก็ตไหมคะทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้นี่คือสิบปัจจัยนะคะที่ทำให้ โรงแรมลงทุนในโรงแรมแล้วมันประสบความสำเร็จเขาทำกันแบบนี้ นี่คือนะคะขอบคุณผู้บริหารโรงแรมท่านหนึ่งนะคะที่ได้มาแบ่งปันกวยนะคะ แล้วก็กวยก็ได้มา นำข้อมูลเหล่านี้นะมาส่งต่อให้กับทุกๆคน บอกว่านะคะไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคน ถ้าวันนี้ท่านใดที่นะคะ เข้ามาฟังแล้วและรู้ว่านี่แหละไลฟ์นี้นะเป็นประโยชน์ จงช่วยแบ่งปันออกไปด้วยนั่นคือช่วยแชร์ไลฟ์นี้ออกไปด้วยนะคะอยากจะบอกทุกคนว่าไลฟ์ทุกไลฟ์ควายแบ่งอ่าเขาเรียกอะไรตั้งใจที่จะนำข้อมูลต่างๆนะมาแบ่งปัน แบ่งปันจากประสบการณ์ และแบ่งปันจากอ่าเขาเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญนะที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เพราะตอนนี้เนี่ยในมือควายเองเนี่ยก็มีโรงแรมนะที่ถือครองไว้อยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ โรงแรม เพราะฉะนั้นก็ได้มีโอกาสนะคะที่ได้คุยกับผู้บริหาร บอกเลยว่า ท่านก็ <laughs> น่ารักมากๆนะก็ได้แบ่งปันควยมา แล้วก็ควยก็นำข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจาก ผู้บริหารนะหลายๆท่านก็เอามาประมวลแล้วมองเห็นว่า สิ่งนี้ที่เขาทำแล้วทำไมโรงแรมเขาถึงประสบความสำเร็จก็มา mix นะคะและเอามาแบ่งปันทุกคน ดังนั้นอยากจะบอกทุกคนว่านะจงช่วยแชร์ไลฟ์นี้ออกไปด้วยนะขอบคุณทุกคนนะที่ได้เข้ามาติดตามรับชมกันและได้แชร์ไลฟ์นี้ออกไปก็ขอให้นะคะใครก็ตามที่นะมีจิตใจของการเป็นผู้ให้ขอให้ได้รับกลับไปร้อยเท่าพันทวีคูณนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยบางทีไม่มีใครเข้ามาแบ่งปันกันหรอกกวยบอกให้เลยนะคะแต่กวยเป็นคนหนึ่งที่บางครั้ง เรานะคะในช่วงภาวะวิกฤตแบบนี้ก็อยากจะนำสิ่งดีๆนะมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนในสิ่งที่กวยรู้ในสิ่งที่นะเป็นประสบการณ์นะอะไรก็ตามที่ทำแล้วมันได้ผลก็นำมาแบ่งปันทุกคนกันนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนนะคะช่วยแบ่งปันไลฟ์นี้ไปด้วยนะคะเพราะเดี๋ยวนี้นะคะกวยก็เขาเรียกว่านะคะบางที ไลฟ์ได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะอันนี้ก็ ต้องอ่าก็ขึ้นอยู่กับ Facebook เนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกทุกคนว่าจงช่วยนะคะแชร์ไลฟ์นี้ออกไปด้วยเพื่อที่จะให้ใครหลายคนนะได้เห็น ไลฟ์นี้นะคะและก็ข้อมูลนี้ตั้งใจแบ่งปัน สุดๆนะ <laughs> บอกเลยว่าตั้งใจแบ่งปันนะบางทีการที่ได้ข้อมูลมาบางครั้งนะคะไม่ใช่ว่าอยู่ๆดีๆเนี่ยใครนะจะให้ข้อมูลกันได้ง่ายๆเนาะในเรื่องพวกนี้มันเป็นบางครั้งมันเป็นเทคนิคมันเป็นความลับนะของเจ้าของโรงแรมนะที่เอามาแบ่งปันทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้กวยก็ได้รับข้อมูลได้รับความเมตตาเนาะจากผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านก็เลยนำข้อมูลนี้มาแบ่งปันทุกคนกันนะคะเห็นไหมคะว่าการที่บางครั้งข้อมูลมาสำคัญกว่าน้ำมันนะกวยบอกกันเลยโคตรแพงอะจริงข้อมูลนี้โคตรแพงนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะไปได้ข้อมูลได้ไหมง่ายเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมกันก็ฝากนะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะควรจะได้ นำคลิปดีๆ สาระดีๆ หรือมีทำไลฟ์ดีๆนะนำคอนเทนต์ดีๆนะมาฝากทุกๆคนนะโอเคไหมคะวันนี้ก็ไลฟ์ได้ก็ฝากแบ่งปันกันนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไลฟ์ไม่ได้ก็เป็นคลิปเป็นอะไรก็ติดตามชมกันได้นะเพราะว่ากวยก็ลงคลิปให้ทุกวันนะในเพจนะฝากติดตามเพจกันด้วยนะคะนี่เพจควายอสังหานะคะทุกคน เพจนี้นะคะควายอสังหาฝากติดตามกันด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้บอกเลยนะคะตั้งใจทำมากๆอยากจะให้ทุกคนนั้นได้เรียนรู้และมีข้อมูลไว้ในการตัดสินใจบางครั้งคนเรานะเริ่มหลายๆคนเป็นนักลงทุนใหม่ๆที่เข้ามานะก็ยังไม่มีความรู้อะไรก็มาติดตามได้ที่ช่องนี้หรือไปติดตามที่นะช่อง YouTube นะ YouTube YouTube นะ Instagram นะ ไอ จี หรือว่าเป็น TikTok นะตอนนี้โอ้โหนะมีแต่ความให้ความรู้ทั้งนั้นเลยก็ไปสามารถไปติดตามกันได้นะคะทุกคนและขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามและชมกันนะคะคราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีมาแบ่งปันก็กดติดตามกด See First เห็นโพสต์ก่อนนะ มันจะเกิดการแจ้งเตือนจาก Facebook นะคะถ้าท่านใดที่ไม่กดไว้ก็คุณจะได้ไม่เขาเรียกอะไรไม่ได้รับการแจ้งเตือนจาก Facebook นั่นเองนะคะไม่อยากพลาดนะการ รับชมรับฟังนะข้อมูลดีๆ แล้วเราก็จงกดติดตามไว้ค่ะแล้วเราจะได้มาเจอกันวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะวันนี้คุยไปก่อนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย